ต่อไปนะครับ Project 5 4 Look at me เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจริงๆ น้องๆ สามารถที่จะเข้าไปเล่นเกมเพื่อทบทวนความรู้ได้นะครับว่ารูปภาพที่กำหนดให้แต่ละรูปเนี่ยมีการอ่านออกเสียงสระยังไงนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้พี่ไทเกอร์จะพาทำเลยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมที่ 1 เขาบอกว่า think back ลองทบทวนดูนะครับ Point and say the words that have the same vowel sound as you in fun ง่ายๆก็คือคำศัพท์ที่กำหนดให้ 5 คำเหล่านี้คำไหนออกเสียงตัว u นะครับว่าออกเสียงคล้ายคำว่า fun นะครับอ่ะเรามาทำข้อแรก ข้อแรกก็คือ run นะครับ run ออกเสียงคล้ายคำว่า fun ไหม ถูกต้อง ต่อไป picture number two คือคำว่า cup ใช่ไหมครับ cup นะครับ โอเค ออกเสียงเป็นสระอะเหมือนกันใช่ไหมครับ run ก็สระอะ cup ก็สระอะ เพราะฉะนั้นอันนี้ออกเสียงสระอะถูกต้องนะครับ ต่อไป number three ruler R U L E R ruler ออกเสียงเป็นสระอูใช่ไหมครับ ก็ไม่เหมือน เพราะว่ามันต้องเป็นสระอะนะครับ number four duck D U C K duck ที่แปลว่าเป็ดก็ออกเสียงเป็นสระอะใช่ไหมครับ duck cup run โอเคนะครับ แล้วก็คำสุดท้ายคือคำว่า jump J U M P jump ก็ยังออกเสียงเป็นสระอะอยู่ใช่ไหมครับ โอเค ต่อไปเขาบอกว่า point and say the words that have the same vowel sound as you in fruit เอ้ยต่อไปเขาบอกว่าเอาใหม่ต่อไปนะครับเขาบอกว่า point and ต่อไปนะครับเขาบอกว่า now point and say the words that have the same vowel sound as you in flute ก็คือคำศัพท์ที่กำหนดให้เนี่ยคำไหนที่มีตัว u แล้วออกเสียงคล้ายคำว่า flute คือสระอุหรือสระอูนั่นเองใช่ไหมครับ flute นะครับ เรามาดูข้อ A คือผลไม้คือ fruit F R U I T fruit ผลไม้เหมือนกันไหมครับ เหมือนนะครับ คือสระอุหรือสระอูนั่นเอง ต่อไป ข้อ 2 คือคำว่า brush b r u s h brush อันนี้ไม่ได้ออกเสียงสระอุสระอูเลยใช่ไหมครับ โอเคถ้า ก็คือคำว่า brush ต่อไปคำว่า glue glue นี่ออกเสียงเป็นสระ อูหรือสระอูไหมครับ โอเค ออกเสียงคล้ายๆกับคำว่า flute นะครับ ก็คือคำว่า glue คำว่า fruit picture number four sun ออกเสียงคนละแบบเลยใช่ไหมครับ sun และสุดท้ายคือ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินคือ blue b l u e ครับ ตัวนี้ก็ออกเสียงคล้ายๆคำว่าคือออกเสียงเป็นเสียงสระนะครับ คือสระอุหรือสระอูนะครับ คล้ายกับคำว่า flute นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ number one number three and number five นะครับ โอเค ต่อไป กิจกรรมที่ 4 IT time นะครับ ก็ โจทย์เหมือนเดิมนะครับ ก็ โจทย์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้น้องๆดูรูปภาพในคีย์บอร์ดนะครับ หลังจากนั้นก็ออกเสียงตามพี่ไทเกอร์ แล้วก็ให้น้องๆไปหาดูนะครับว่า ความหมายในภาษาไทยของคำที่กำหนดให้นี่คือ เป็นคำ คืออะไรนะครับ โอเค Shall we start from number one? Number one นะครับ page up. Number two page down นะครับ ก็คือ <coughs> การเลือกหน้านะครับ ก็คือ ไม่เอา meaning นะครับ เอาใหม่ Number one page up. Number two page down. Number three up. Number four down. Number five right นะครับ แล้วก็ number six is left นะครับ ให้น้องๆไปหาความหมายของคำเหล่านี้นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้น ครับ ถ้าน้องๆทราบความหมายแล้วหรือถ้าน้องๆหาความหมายได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันบทที่ 6 เลยนะครับ